จ่าฉันนั่งก่อนครับ
ครับ หมวดครับครูขอให้เราพาขึ้นไปส่งบนดอยหน่อยครับ
ครูไหนอะ
รบกวนหน่อยนะคะ
เชิญครับ
น้ำ เป็นครูที่มีความฝัน ที่จะสอนเด็กชาวเขาให้เติบโตเป็นคนดี และมีชีวิตที่ดีในอนาคต น้ำเป็นกำลังใจให้ผม ทำให้ผมมีแรงที่จะต่อสู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติอีกครั้ง
อาลีซูโอลเปอร์ อาลีไซนาอามาลอ
พวกมันมีกันหลายคนพร้อมอาวุธครบมือ
มาดวุซาหรือคงดา เกินนนุยสังโคเมื่อก็ลองซูซูกซี
ตอนนี้มันซ่อนตัวกันอยู่บนเขา สัปดาห์หน้ามันจะขนยากัน
งั้นเราต้องเตรียมคนให้พร้อม
พี่สิทธิ์ น้ำมีเรื่องอยากจะขอพี่สิทธิ์อีกสักครั้ง ถ้าครบวาระนี้แล้ว เราย้ายไปอยู่หน่วยอื่นกันได้ไหม
น้ำ น้ำเป็นครู น้ำมีความฝันที่จะสอนเด็กๆให้โตเป็นคนดีมีความรู้ พี่ก็มีเหมือนกัน ถ้ามีใครบอกให้น้ำเลิกเป็นครู น้ำคงทำไม่ได้ พี่มีความฝันที่จะดูแลบ้านเมืองให้สงบสุข พ้นภัยจากยาเสพติด และพี่ต้องทำให้ได้
แต่พวกนั้นเป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ น้ำกลัวว่า
น้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสไว้ว่า ชาติ บ้านเมือง คือเลือดเนื้อ คือชีวิต คือสมบัติของประชาชนของพวกเราทุกๆคน การดำรงรักษาประเทศชาติไว้นั้น ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลใด หมู่ใดโดยเฉพาะ พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของท่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ทุรกันดารแค่ไหน ท่านทรงห่วงใยพวกเราเสมอ แล้วเราจะทิ้งประชาชนของพระองค์ไปได้อย่างไร ฉะนั้น ตำรวจชายแดน และตำรวจพลร่ม จึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง และเสียสละที่สุด เพื่อให้ประชาชนยอมรับว่า ในจำนวนผู้ที่แต่งเครื่องแบบนั้น มีเหมือนกันที่ดี มีเหมือนกันที่มีเมตตา และมีเหมือนกันที่เห็นแก่ความผาสุกของประชาชน ตรงหน้าอนุญาวุฒิเรียบเอา
อาลีซอซาปาปาไตไตลองตาอามาซา ลองคออูดา อาสนอลองคอลงยูดา อาเพลอคูเน เลอาพะปานิงออเวได้เมงเอยลองพองอลองพองอลองพองอ รู้อยู่คอลีอยู่คอ หยุดหยุด 那不可能是呢，去看嘞，六个，你们说完，阿里诺，阿龙马，阿拉布萨。
ร่วมใส่ชุดลาดตระเวนบสองบยี่สิบสี่นี้ชุดลาดตระเวนชุดลาดตระเวน ได้ตรวจพบยาเสพติดได้ ซ้าย
มาสบายมาสบายตาลิกิ้ว
ลมใส่ชุดลาดตระเวนวสอง มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก รอสนับสนุนด่วน
ร่วมใส่บยี่สิบสี่นี้มีเหตุปะทะบริเวณพิกัดไม้เซล่าศูนย์แปดเจ็ดห้าสามสองเจ้าที่บาดเจ็บสาหัสจำนวนห้านายขอกำลังสนับสนุนเปลี่ยน
พระพุทธเจ้าข้าขอรับ หมู่บินเรดคิวจากสกอร์เปียนเรด ให้แยกหมู่บินไปช่วยตชดที่โป่งช้างบ้านไร่เวลานี้
พวกเราอดทนหน่อย พระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งให้ฮอลงมาช่วยเราแล้ว จ้าบอกพวกเราถอนตัวไปที่หอ อย่าทิ้งใครไว้ถอนกันไปให้หมด
ฝากด้วย
จ้า จ้า จ้า